เคยรู้กันบ้างไหมคะว่ากระดาษแผ่นเดียวก็สามารถนำมาทำเหรียญโปรยทานพีระมิดสามเหลี่ยมได้แบบนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กจะมาแบ่งปันการพับเหรียญโปรยทานสามเหลี่ยมพีระมิดจากกระดาษหนึ่งแผ่นนะคะ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลย ใช้เงินเหรียญหนึ่งบาท วัสดุตกแต่งจะเป็นดิ้นทองกับลูกปัดหกมิลนะคะ มีกรรไกร มีกาว และก็เทปใสค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำกระดาษมาพับครึ่งแล้วพับครึ่งอีกหนึ่งครั้ง กรีดกระดาษให้เป็นรอยพับอย่างชัดเจนนะคะ กรีดให้คมเลย จากนั้นคลี่กระดาษออก พับให้เป็นสามเหลี่ยม โดยนำปลายด้านนอกพับเข้ามาด้านในแบบนี้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็พับเหมือนกันนะคะ กรีดให้เป็นเส้นคมชัดเลยค่ะเพื่อนๆ หากเพื่อนท่านไหนที่ทำไม่ทันนะคะ สามารถกดที่รูปฟันเฟืองด้านล่างคลิป แล้วกดปรับลดความเร็วของคลิปลงได้นะคะ จากนั้นนำปลายอีกหนึ่งด้านพับให้เป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ เคล็ดลับง่ายๆของการทำสามเหลี่ยมพีระมิดก็คือว่าเพื่อนๆต้องกรีดเส้นกระดาษให้คมนะคะ ทุกครั้งที่มีการพับเราจะกรีดให้คมแบบนี้เลยค่ะ จะได้สามเหลี่ยมที่ชัดเจนแล้วก็มีลายเส้นที่สวยงามนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆคลี่กระดาษออก แล้วพับครึ่งในด้านแนวนอนกรีดกระดาษให้เป็นรอย แล้วใช้คัตเตอร์หรือจะเป็นกรรไกรก็ได้นะคะ ตัดครึ่งกระดาษแล้วนำกระดาษทั้งสองแผ่นมาแปะเข้าด้วยกัน สำหรับวันนี้เนื้อหาสาระดีๆของคลิปนี้ที่จะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ก็คือประโยชน์ของเหรียญโปรยทานนะคะ เพื่อเป็นของขวัญหรือว่าของชำร่วยในโอกาสพิเศษ ก็จะช่วยสร้างบรรยากาศสร้างความสุขสนุกสนานให้กับผู้ที่ได้มาร่วมงานของเรานะคะอีกอย่างเหรียญโปรยทานยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวได้ค่ะ ในขณะที่เราแปะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ให้กรีดกระดาษเป็นรอยพับอีกครั้งหนึ่งอย่างชัดเจนค่ะ จากนั้นให้นำปลายกระดาษหันไปทางขวามือ แล้วถอยหลังหนึ่งช่อง ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะใช้มือประคองทั้งสองด้านให้อยู่ในลักษณะสามเหลี่ยมพีระมิดค่ะ นำเหรียญหนึ่งบาทและอุปกรณ์ตกแต่งมาใส่ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นให้หมุนกระดาษขึ้นไปตามแนวกระดาษที่เราพับไว้นะคะ หมุนไปเลยค่ะ ตามช่องเลย หมุนไปจนเสร็จประโยชน์ของเหรียญโปรยทานอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือช่วยฝึกสมาธิ ฝึกความคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เหมาะสำหรับผู้คนทุกวัยนะคะ ช่วยฝึกความจำด้วยค่ะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จากการนำวัสดุเหลือใช้ มาทำเป็นเหรียญโปรยทาน หลังจากหมุนเสร็จทุกช่องแล้ว ช่องสุดท้ายให้เพื่อนๆพับเป็นสามเหลี่ยม แล้วนำมาสอดเข้า ช่องนี้นะคะ จากนั้นจัดระเบียบให้เรียบร้อย เราก็จะได้สามเหลี่ยมพีระมิดที่กลีบคมชัดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับขั้นตอนการติดกาวเพื่อนท่านไหนจะไม่ติดก็ได้นะคะ แต่วันนี้ตุ๊กเลือกที่จะติดค่ะ ใช้นิดเดียว เพราะว่าตุ๊กจะติดลูกปัดสีทองเข้ากับกระดาษนะคะ เพื่อเป็นการตกแต่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สามเหลี่ยมพีระมิดแสนน่ารักของเรา สุดท้ายนี้ตุ๊กขอส่งกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังฝึกทำเหรียญโปรยทาน เรามาสร้างสรรค์เนื้อหาที่มีประโยชน์และมีคุณค่า ส่งต่อความรู้เกี่ยวกับการทำเหรียญโปรยทาน หากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันกันออกไปนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำเหรียญโปรยทานค่ะ